โรงเรียนราษฎร์บำรุงศิลป์ เดิมตั้งอยู่ตำบลรังจระเข้ หมู่ 1 อำเภอเสนา เป็นเรือนไม้ทรงปั้นหยาชั้นเดียวสองหลัง สร้างเมื่อพุทธศักราช 2459 เปิดสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2488 โดยมีบาทหลวงบัวซาเป็นผู้อุปถัมภ์ นายพินิจ ศรีเจริญ เป็นผู้จัดการ นายมาโนช สุภาษิต เป็นครูใหญ่ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1945 ถึง 2013 มีคุณพ่อบาทหลวงปกครองจำนวน 12 องค์ ในปีคริสตศักราช 2014 มีบาทหลวงวิชุกรเกตภาพเป็นผู้อำนวยการ ในสมัยของคุณพ่อได้พัฒนาด้านอาคารสถานที่ อาคารอเนกประสงค์ ปัจจุบันตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม คริสตศักราช 2021 มีบาทหลวงเดชาอาภรณ์รัตน์ทำหน้าที่ผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ ผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์บำรุงศิลป์ บาทหลวงสาโรจน์เมธีพิทักษ์กุล เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมารีสมภพบ้านแพน ซิสเตอร์ประเทืองตีมันคา อธิการินีดูแลโภชนาการ ซิสเตอร์มารินีกิจไพฑูรย์ ดูแลพิธีกรรมของวัด คุณพ่อเดชาอาภรณ์รัตน์ มีนโยบายเรื่องการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกด้าน มีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการฝึกอาชีพ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านกีฬา และดนตรีสากล ในปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนได้ดำเนินการใช้นโยบาย ปกป้องคุ้มครองนักเรียน และนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในการดูแลและช่วยเหลือ และพัฒนาในทุกด้าน การจัดการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนทั่วไป โรงเรียนราษฎร์บำรุงศิลป์ เป็นโรงเรียนของมิสซังโรมันคาทอลิกกรุงเทพ สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย และฝ่ายการศึกษาอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา